เคิร์สตี้ โจนเป็นนักท่องเที่ยวแบกเป้ชาวอังกฤษอายุ 23 ปี เธอมาท่องเที่ยวเพียงลำพัง เคิร์สตี้เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลในอังกฤษ ก่อนตัดสินใจออกเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก เธอเพิ่งเริ่มทำตามแผนได้เพียง 3 เดือนเท่านั้น เธอท่องเที่ยวในสิงคโปร์และมาเลเซียก่อนจะเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2543 โดยเข้าพักที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง ระหว่างพักอยู่ที่นี่ เธอมักออกเดินทางไปท่องเที่ยว เดินป่า และสังสรรค์กับผู้คน ในคืนวันที่ 9 สิงหาคม เคิร์สตี้ออกไปสังสรรค์และกลับมาถึงห้องพักตอนดึก ในคืนนั้นได้เกิดเหตุกับเคิร์สตี้ เธอได้ถูกข่มขืนและฆ่ารัดคอ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเกสต์เฮาส์นี้คิดราคาสำหรับ 1 คืน ต่อ 1 ท่าน ราคา 1 ปอนด์หรือประมาณ 60 บาท จะเห็นได้ว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูก ซึ่งในสมัยนั้น ที่พักที่อยู่ใกล้เคียง รวมอาหารและเครื่องดื่ม ก็ราคาประมาณ 120 บาทต่อคืน สถานที่ใกล้เคียงของเกสต์เฮาส์จะมีร้านอาหาร ร้านขายหนังสือ เวลาประมาณ 5 ทุ่มก็จะปิดร้านกันหมดแล้ว มาดูการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำชายชาวต่างชาติ และคนไทยที่พักอยู่ในเกสต์เฮาส์ในคืนที่เกิดเหตุทั้งหมด รวมไปถึงไกด์นำทางชาวกะเหรี่ยง คนที่ 1 นายสจวต ชาวออสเตรเลียอายุ 23 ปี หลังจากสอบปากคำและตรวจค้นห้องพัก นายสจวตก็ถูกตำรวจควบคุมหลังจากที่พบเฮโรอีนและกัญชา คนที่ 2 นายเกลน อดีตสายลับ CIA ที่ยอมรับว่าตัวเองเดินทางมาประเทศไทยเพื่อพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ คนที่ 3 นายแอนดี้ เจ้าของเกสต์เฮาส์ชาวอังกฤษอายุ 32 ปี ซึ่งวีซ่าหมดอายุไปกว่า 2 ปีแล้ว นายแอนดี้เข้าๆออกๆประเทศไทยเป็นเวลานานกว่า 15 ปี คนที่ 4 นายนาธานอายุ 27 ปี เป็นคนที่ทานอาหารเย็นกับเคิร์สตี้ในคืนที่เธอถูกฆาตกรรม และถูกตำรวจสอบสวนเป็นเวลากว่า 13 ชั่วโมง คนที่ 5 นายสุรินทร์ เป็นผู้จัดการของเกสต์เฮาส์และดูแลโรงเรียนนวดแผนไทยอยู่ชั้นบนของห้องพัก คนที่ 6 นายสตีเฟน อายุ 27 ปี ชายที่มีเครา เป็นแบ็คแพคเกอร์ชาวอังกฤษ ที่เขาเป็นคนที่ได้ยินเคิร์สตี้กรีดร้องในคืนเกิดเหตุ ว่าปล่อยฉันไว้ลำพัง ทิ้งฉันไว้คนเดียว ออกไป ออกไป ซึ่งนายสตีเวนก็ได้ไปหานายสุรินทร์และพากันลงไปชั้นล่างเพื่อตรวจสอบ แต่สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่เปิดประตูของเคิร์สตี้ หลังจากที่พิจารณาแล้วสรุปว่าเธออาจจะทะเลาะกับคนรักหรือแฟนก็เป็นได้ และคนสุดท้ายแม่บ้านชาวไทย ได้บอกกับตำรวจว่า เธอพบศพของเคิร์สตี้เมื่อเวลา 4 โมงเย็น ในวันที่ 10 สิงหาคม และในภายหลังเธอยอมรับกับตำรวจว่าเธอถูกบีบให้พูดโกหก ซึ่งตำรวจเชื่อว่าผู้จัดการนายสุรินทร์พบศพช่วงเวลา 11 โมงเช้า ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม เห็นได้ชัดว่า ผู้อยู่ในเกสต์เฮาส์นี้น่าจะรู้ถึงการเสียชีวิตของเคิร์สตี้หลายชั่วโมง ก่อนที่ตำรวจจะได้รับแจ้ง ซึ่งอาจจะมีการสมรู้ร่วมคิดเพื่อพยายามปกปิดการตายของเคิร์สตี้และลบร่องรอยของหลักฐาน ซึ่งในตอนตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ก็มีบุคคลหลายคนอยู่ในห้องของเธอแล้ว รวมถึงทีมงานของสื่อที่เข้าไปเก็บภาพ ซึ่งทำให้พยานหลักฐานเกิดการปนเปื้อน จากการตรวจสอบ ผู้ต้องสงสัยแต่ละคนปฏิเสธการมีส่วนร่วมในการฆาตกรรม ในเดือนถัดมา ตำรวจออกหมายจับนายแอนดรูว์เจ้าของเกสต์เฮาส์หลังจากตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ อัยการจังหวัดเชียงใหม่มีคำสั่งไม่ฟ้อง โดยให้เหตุผลว่าพยานบุคคลของตำรวจไม่น่าเชื่อถือ ประกอบกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งพบว่า DNA ของนายกิลไม่ตรงกับอสุจิที่พบในศพ ซึ่งระบุว่าเป็นของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้การสืบหาตัวคนร้ายต้องดำเนินต่อไป และในปี 2555 แม่ของเคิร์สตี้ประกาศมอบรางวัล 10,000 ปอนด์ หรือราว 400,000 บาท ให้กับผู้ที่มอบเบาะแสเกี่ยวกับคนร้าย แต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะจับตัวคนร้ายได้ ในปีถัดมากองตำรวจไดเฟดพาวีของเวลส์ระบุว่าได้รับอนุญาตให้ตรวจสอบหลักฐานทางนิติเวชและเอกสารที่เจ้าหน้าที่ไทยรวบรวมได้ แต่การสืบสวนอันยาวนานที่รวมถึงการสอบพยานไม่ต่ำกว่า 70 ปาก ก็ยังไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ สุดท้ายแล้ว ก็ยังไม่มีใครถูกจับและดำเนินคดีในข้อหาฆาตกรรม และขณะนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษของไทยก็ได้ปิดคดีแล้ว นั่นหมายความว่าการสอบสวนได้ยุติลงอย่างถาวรแล้ว เนื่องจากผ่านมาแล้วกว่า 20 ปี จึงหมดอายุความคดีอาญา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณเคิร์สตี้ แม้เวลาผ่านไปถึง 20 ปีแล้ว ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายมาลงโทษ